สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอเรื่องราวอาชญากรรมจริงที่ทั้งลึกลับและน่าตื่นเต้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจคดีที่เต็มไปด้วยปริศนาและความน่าสะพรึงกลัวคดีของหญิงสาวที่หายตัวไปจากบ้านของเธออย่างลึกลับและสิ่งที่ถูกค้นพบหลังจากนั้น2 ปีทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคดีนี้เต็มไปด้วยความลับและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของนางสาวเอชื่อสมมติเพื่อปกป้องตัวตน หญิงสาวที่ชีวิตของเธอดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบเธอมีครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนฝูงที่รักเธอและอนาคตที่สดใสแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีจดหมายไม่มีข้อความไม่มีร่องรอยของการต่อสู้หรือการบุกรุกในบ้านของเธอคดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ทำให้ทั้งเมืองต้องตื่นตระหนก เราจะเล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการหายตัวไปการสืบสวนที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและการค้นพบที่น่าตกใจในอีก2 ปีต่อมาซึ่งเปลี่ยนทุกอย่างที่ทุกคนเคยคิดเกี่ยวกับคดีนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวนี้จะพาคุณไปพบกับความลับที่ถูกฝังไว้และความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวอาชญากรรมจริงที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ในอนาคต เมื่อถึงเวลา 20 นาฬิกาและนางสาวเอก็ยังไม่กลับบ้านครอบครัวของเธอเริ่มกังวลแม่ของเธอโทรหาเพื่อนที่เธอบอกว่าจะไปพบแต่ทุกคนยืนยันว่าไม่ได้เจอนางสาวเอในวันนั้นโทรศัพท์ของเธอถูกปิดและไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้ครอบครัวจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจในคืนนั้น ตำรวจเริ่มการสืบสวนทันทีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบ้านของนางสาวเอไม่พบร่องรอยของการต่อสู้หรือการบุกรุกประตูหน้าบ้านถูกล็อกอย่างดีและของใช้ส่วนตัวของเธอเช่นกระเป๋าสตางค์บัตรประจำตัวและของมีค่าอื่นๆยังอยู่ครบไม่มีอะไรหายไปยกเว้นโทรศัพท์มือถือของเธอที่หายไปพร้อมตัวเธอตำรวจสัมภาษณ์ครอบครัวเพื่อนและนายบีแฟนหนุ่มของเธอทุกคนยืนยันว่านางสาวเอไม่มีเหตุผลที่จะหนีออกจากบ้านเธอไม่มีปัญหาทางการเงินไม่มีประวัติป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและไม่มีศัตรูที่รู้จักอย่างไรก็ตามตำรวจเริ่มสงสัยนายบีเพราะมีพยานเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันเล็กน้อยเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดในละแวกบ้านของนางสาวเอพบภาพของเธอเดินออกจากบ้านเวลา 14:30 น.ในวันนั้นเธอดูเหมือนจะปกติไม่มีท่าทีตื่นตระหนกหรือถูกบังคับกล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายจับภาพเธอได้ที่มุมถนนห่างจากบ้านประมาณ200 เมตรหลังจากนั้นเธอก็หายไปราวกับละลายไปกับอากาศ ในช่วงหลายเดือนต่อมาตำรวจและอาสาสมัครในชุมชนช่วยกันค้นหานางสาวเอพวกเขาค้นหาในป่าริมแม่น้ำและพื้นที่รกร้างรอบเมืองแต่ไม่พบร่องรอยใดๆโปสเตอร์รูปนางสาวเอถูกติดทั่วเมืองและครอบครัวของเธอออกสื่อเพื่อขอความช่วยเหลือจากประชาชนแต่ไม่มีเบาะแสใหม่ๆปรากฏขึ้นคดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบและเริ่มถูกเรียกว่าคดีหญิงสาวที่หายไปจากเมืองสันติ เวลาผ่านไปเกือบ2 ปีคดีของนางสาวเอกลายเป็นคดีเย็น cold case ที่ไม่มีใครคาดว่าจะคลี่คลายได้ครอบครัวของเธอยังคงหวังว่าเธอจะกลับมาแต่ความหวังนั้นเริ่มจางลงทุกวันจนกระทั่งวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 เมื่อมีการค้นพบที่น่าตกใจ ในพื้นที่ห่างจากเมืองสันติประมาณ 50 กิโลเมตร คนงานก่อสร้าง ที่กำลังขุดรากฐานสำหรับอาคารใหม่พบโครงกระดูกมนุษย์ในดินตำรวจถูกเรียกตัวมาทันที และจากการตรวจสอบ DNA ยืนยันว่าโครงกระดูกนั้นเป็นของนางสาวเอการค้นพบนี้ทำให้ทุกคนในเมืองสันติและครอบครัวของเธอต้องช็อกไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องราวจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเช่นนี้ จากการตรวจสอบของนักนิติวิทยาศาสตร์พบว่านางสาวเอเสียชีวิตจากบาดแผลที่ศีรษะ ซึ่งน่าจะเกิดจากการถูกตีด้วยของแข็งร่างของเธอถูกฝังในพื้นที่รกร้าง ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆการค้นพบนี้เปลี่ยนคดีจากการหายตัวไปเป็นคดีฆาตกรรม ตำรวจเริ่มการสืบสวนใหม่ โดยมุ่งเป้าไปที่บุคคลที่ใกล้ชิดกับนางสาวเอรวมถึงนายบีแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งถูกเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งนอกจากนี้ตำรวจยังตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของเธอ ซึ่งถูกพบในบริเวณใกล้เคียงกับโครงกระดูกข้อมูลในโทรศัพท์เผยให้เห็นข้อความและการโทรที่น่าสงสัย ซึ่งนำไปสู่การค้นพบตัวละครใหม่ในคดีนี้ ชายลึกลับที่ชื่อนายซี นายซีเป็นชายวัย 35 ปีที่เคยทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในเมืองสันติเขามีประวัติอาชญากรรมเล็กน้อย และเคยพบกับนางสาวเอในงานชุมชนเมื่อหลายเดือนก่อนที่เธอจะหายตัวไปจากการตรวจสอบพบว่านายซีมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยในช่วงเวลาที่นางสาวเอหายไป และมีหลักฐานว่าเขาอยู่ในพื้นที่ใกล้กับจุดที่พบร่างของเธอ หลังจากการสืบสวนเพิ่มเติมตำรวจพบหลักฐานเชื่อมโยงนายซีกับคดีนี้รวมถึงรอยนิ้วมือบนโทรศัพท์ของนางสาวเอและ DNA ของเขาที่พบในบริเวณที่เกิดเหตุนายซีถูกจับกุมและสารภาพว่าเขาได้พบกับนางสาวเอในวันที่เธอหายตัวไปเขาล่อลวงเธอไปยังพื้นที่ห่างไกล และพยายามลวนลามเธอเมื่อเธอขัดขืนเขาเกิดบันดาลโทสะและลงมือฆ่าเธอ การสารภาพของนายซีทำให้คดีนี้คลี่คลาย แต่ก็ทิ้งรอยแผลในใจให้กับครอบครัวและชุมชนเมืองสันติการสูญเสียนางสาวเอผู้หญิงที่เป็นที่รักของทุกคนทำให้ทุกคนรู้สึกสูญเสียอย่างมาก นายซีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่รอลงอาญา ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะพูดถึงผลกระทบของคดีนี้ต่อครอบครัวของนางสาวเอและชุมชนเมืองสันติรวมถึงบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากโศกนาฏกรรมนี้การสูญเสียครั้งนี้เตือนใจเราถึงความสำคัญของความปลอดภัย และความจำเป็นในการดูแลกันและกันในชุมชน ปิดท้าย ประมาณ 300 คำ นี่คือเรื่องราวของนางสาวเอคดีที่เริ่มต้นจากปริศนาและจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวอาชญากรรมจริงที่น่าตื่นเต้นในอนาคต หากคุณมีเรื่องราวหรือคดีที่อยากให้เรานำเสนอกรุณาคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณค่ะ